โอเคครับ ก็ ตอนนี้ผมก็จะพามาชม พื้นที่ด้านข้างของ BUGAWAY THAILAND นะครับ หลังจากที่วันนี้ อยู่ที่นี่ทั้งวันครับ ก็มาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่อง โดรนการเกษตร นะครับ เกี่ยวกับเรื่องเทคโนโลยีใหม่ๆ ที่ปัจจุบันเนี่ยพัฒนาไปค่อนข้างเยอะมาก แล้วก็ ที่เห็นอยู่ในโรงตรงนี้ก็จะเป็นขอให้ดูหลังคาหน่อย ตรงนี้ก็เป็นพื้นที่ที่อีกหน่อยจะมีการ จัดกิจกรรมต่างๆนะครับ แล้วก็ กลับไปดูฝั่งตรงข้าม คืนนี้ก็จะนอนที่นี่นะครับ นี่น้องไอเขาจัด บ้านรับรองให้หนึ่งหลัง ก็คืนนี้ก็จะนอนอยู่ที่นี่ครับ อากาศดีมากครับเมื่อเช้ามาตอนที่แดดยังไม่ออก เมื่อเช้ามาตอนแดดยังไม่ออกนะครับ อากาศเย็น สบาย แม่เสียดายไม่ได้เอาจักรยานมาปั่นด้วย เดี๋ยวคราวหน้าเอาจักรยานมา ปั่นถนนเลียบคลอง เดี๋ยวก็จะพาเข้าไปชมในบ้านรับรอง ปลั๊กไฟเยอะมากขอบอก ปลั๊กไฟแบบในห้องนอนมี4 4 16ปลั๊กไฟในห้องนอนมี เอาง่ายๆทั้งหลังนี่มีต้องมี30ปลั๊กนะครับปลั๊กแบบนี้ครับ ปลั๊กไฟเยอะมาก อันนี้ก็จะเป็น เครื่องปั๊มลมโอ้โห รุ่นแบบ น่าจะหลายสิบปีแล้วครับมีถังลมด้วย หาดูยากมาก อันนี้ก็ไม่ได้เปิดไฟ ยังหาสวิตช์ไฟไม่เจอเลยแต่ว่าห้องนอน ปั๊บ เพราะว่าปลั๊กไฟเยอะมากครับ เราให้ดูปลั๊กไฟก่อน เดี๋ยวคืนนี้ก็จะนอนที่นี่ครับ ไม่ได้เอาเลนส์วายอุ้ย ไม่ได้เอาเลนส์วายมาด้วย นี่ก็เป็นห้องน้ำดีทีเดียว เสียงอะไรวะ เสียงอะไรอ่ะ อีหยังนี่ ปั๊มหยัง เสียงอะไรอ่ะ คิงปั๊ม อีหยังอ่ะ ไม่รู้ เมื่อกี้เราปิดไฟ อะไรอ่ะ เปิดใหม่ ไม่ดังละ สงสัยเป็นน้ำหอม อัตโนมัติ โอเค เดี๋ยวจะออกไปทานข้าวเย็นแล้วฮะ ขอขอบคุณน้องไอซ์ด้วยนะครับ